นะครับ น้ำหนักสีที่เราจะลงเนี่ยมันต้องลงทีเดียว สีมันจะได้สดแล้วก็จะได้ใส
น้ำเปล่าเดี๋ยวถ้ามันดับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่น้ำหนักสีมันมา
ไม่รู้มันหมดเมื่อไหร่
เอาไว้ใครทำ sketch design น้ำมานั่งตรงนี้ก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไรค่ะ
แถวนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร
จะยืนเอาเลยไม่เมื่อยเลย
เก้าอี้ก็ไม่ต้องนั่ง
อันนี้เราก็ไล่ไปเลยเป็นแผงๆอันนี้เราสามารถเริ่มจากที่พื้นได้เลยนะครับ
มันไม่นะ
ตรงพื้นเนี่ย
ยากเหมือนสีน้ำนะ
เราก็พลิกกระดานช่วยมันสักนิดนึงนะครับ กดอัดกันอันนี้ถ่ายยังถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้วค่ะ
โอเค อันนี้ขั้นตอนเหมือนเดิมเหมือนกันกับสีหมึก นะครับ
มันชัด
ฝั่งนี้เราจะจบภาพเราเราก็อัด เนื้อสีเข้าไปก่อนสีน้ำเราก็ลูบจ้วงจากเนื้อสีมันเข้ามาเลยก็ฉาบเข้าไป เอาสดๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้อง เอาให้ทีเดียวอยู่ แล้วสีมันจะได้สดเราจะได้ใส จากนั้นก็สีน้ำตาล กลืนเข้าไปในตัวสี แรกมันสักหน่อยหนึ่ง ครับให้มันเชื่อมกัน นะ ไล่เฉดเหมือนกัน เหมือนกับที่เราไล่เฉดของสีหมึก ครับ แล้วก็มาเป็นสีน้ำตาลเข้มๆอัดเข้าไป มา ส่วนตัวสีต่อไปก็คือพื้นตรงช่วงนี้ครับอันนี้พี่ตัดไอตัวเก้าอี้ปลายเท้าออกไป ขี้เกียจเขียน มันเยอะเกิน ครับ ฝั่งทางด้านนี้เราก็ลูบน้ำทุกอย่างสีน้ำเนี่ยมันต้องน้ำมาก่อน นะครับ น้ำเสร็จปั๊บก็แทรกสีเหลืองเข้าไป เหลืองเสร็จแล้วก็น้ำตาล คือมายังไงอัดไปอย่างนั้นเลยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องผสมน้ำเยอะ สีมันจะได้สดๆเพราะสีน้ำเนี่ยเนื้อสีมันจะค่อนข้างด้านนิดนึง ไล่ลงมา พยายามแทรกสีมันไปเรื่อยๆครับ ก็มาตรงพื้นด้านนี้ ไล่ไปทีละจุด ตรงไหนที่เราจะปล่อยให้น้ำหนักมันไหลออกไป ไล่ลงมา ให้สีมันฟูๆกระจายไป ช่วงปลายๆนี้เราก็กดน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นมานิดนึง ครับ สีแรกเราก็ลงแบบ ไม่ต้อง เครียดลงได้เต็มที่นะครับแต่ตัวสีต่อไปที่มันจะมาเชื่อม นะครับเราต้องลงเว้นช่องมันเอาไว้บ้าง นะครับตัวโคมไฟเราก็เว้นเอาไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาลงไม้ฝั่งด้านนี้เข้าไป ไล่น้ำมาแล้วก็สีเหลือง ไหลเข้าไป ลงให้มันฉ่ำๆเลยนะครับ ค่อยไล่เข้าไป พอมาถึงช่วงกลางๆภาพเนี่ยเราก็ซับมันออกไปนิดนึง แทรกสีน้ำตาลเข้าไปหน่อย ตรงช่วงโคมไฟเราก็ต้องเว้นน้ำหนักมันเอาไว้ ให้เนื้อสีมันบางลง แล้วก็ตัวด้านในๆเนี่ย เราก็ค่อยไล่สีน้ำตาลที่มันเข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่ง ครับอัดเข้าไปแล้วก็ไปจบที่แนวพรมเรา สีน้ำเนี่ยมันต้องเว้นน้ำหนักขาวเอาไว้นะครับตรงช่วงไหนที่เราต้องการ จะปล่อยให้มันเห็นวัสดุของ เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ เราก็ต้องปล่อยน้ำหนักมันทิ้งเอาไว้ ปล่อยขาวเอาไว้ส่วนด้านในเราก็อัดมืดๆเข้าไปเลย เพราะนั้นปลายพู่กันเนี่ยมันต้องคมสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงไหนที่จำเป็นต้องใช้ปลายพู่กันก็เอาปลายพู่กันเข้ามาช่วย แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำหนักของด้านข้างพู่กัน เวลาเราจะลงทับน้ำหนักสีเข้าไปเชื่อมเข้าไปพยายามดูก่อนว่าให้สีเนี่ยมันจะอย่าแห้งมากนะครับให้มันมีเนื้อน้ำฝังอยู่ สีมันจะได้สด แล้วเราก็ค่อยๆไล่น้ำหนักมันลงไป สีน้ำเนี่ยฟิวมันต้องซึม มันต้องซึมมันต้องฟู่ไหลไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอสักพักนึงก่อนให้น้ำมันแห้งสักนิดหนึ่งเราอย่าไป ซับมันนะครับ มันต้องปล่อยไปเลย อันนี้ลงพื้นไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ไล่จุดได้ แต่เฟอร์นิเจอร์ตัวต่อไปถ้าเราจะลงเราต้องเว้นน้ำหนักขาวมันแล้วนะครับ อันนี้น้ำหนักแรกตัวแรก จบไปทีนี้ตัวที่สองนะครับ เราก็มาเก็บ น้ำหนัก ของตัว พื้นด้านในที่เป็นพรมก่อนก็ได้นะครับอันนี้เราต้องเว้นละ เว้นขอบมันเอาไว้ อันนี้เราไล่น้ำหนักน้ำจากด้านหน้ามันเข้ามาก่อน แล้วก็พยายามแทรกสีเหลืองเข้าไป ก็ปล่อยให้มันซึมของมันไป พยายามอย่าให้มันกินเข้าไปในเนื้อของ พื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้มันโดน ค่อยไล่น้ำหนักมันเข้ามา ตรงส่วนที่เป็นไม้เราก็ต้องเว้นมันเอาไว้นะครับมันจะไม่เหมือนสีหมึก นะครับสีหมึกเราก็ทับไปเลย ครับพอไล่เข้ามาลึกๆเนี่ยเราก็ค่อยกด อัดน้ำหนักให้มันเข้ม เวลาลงเนี่ยเนื้อสีมันต้องมี อยู่ตลอด นะ แล้วก็ความคมของภาพมันจะสวยได้ก็ตรงที่เวลาเราไล่น้ำหนักสีมันนี่แหละครับ ตรงไหนที่เรายังไม่ลงเราก็ต้องเว้นขาวมันเอาไว้ ปล่อยมันซึมๆของมันไปเองเราไม่ต้องไปแต่งมันเยอะ ครับ ตัวต่อไปนะครับเราก็มาลงด้านในมันนะครับอันนี้กระดานมันตั้งเอียงมากไปหน่อยจริงๆมันต้องค่อนข้างวางเอียงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวพรมที่มันอยู่ด้านในเราก็ฉาบน้ำมา อย่าให้มันไปโดนในส่วนของ ไม้นะครับ ฉาบน้ำเข้ามาก่อน แล้วก็ไล่เนื้อสีเหลือง ทุกอย่างเชื่อมสีเหมือนกันกับสีหมึกที่เราลงไปเมื่อกี้ เพียงแต่ว่าเราต้องเว้นขอบขาวมันแค่นั้นเอง ครับไล่จากพื้นขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้น ก่อน จากนั้นเราก็มาเก็บ ตรงนี้ต้องรอมันแห้งจริงๆแล้วเราค่อยมาใส่ดีเทลมัน ครับนี่มาเก็บตัวพนักพิงข้างหลัง นี่เราก็พลิกกระดานกลับมาเพราะฉะนั้นสีน้ำเนี่ยสีมันจะค่อนข้าง ไม่ ไม่สดมากนะครับ เวลาเราลงมันก็จะจืดๆหน่อย นั้นเราอย่าผสมน้ำเยอะพยายามใช้เนื้อสี ที่มันชัดขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ ก็จะช่วยให้สีเราใส ฉาบเข้าไปให้เนื้อน้ำมันมีขังๆอยู่ตลอด ครับ นี้จังหวะที่เราจะเว้น น้ำหนักขาวมันเนี่ยนะครับเราก็ ปล่อยมันไปเลย ตรงช่วงไหนที่มันจะชนกับตัวสีอื่นเนี่ยเราต้องเว้นขาวมันเอาไว้แล้ว ต้องปล่อยเอาไว้เลย ตรงนี้เราก็ปล่อยให้มันมีแสงเข้ามา เวลาเราไล่น้ำหนักสีเราจะได้ไม่ ให้มันมาชนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ครับ เราก็ไล่เหลืองมาก่อนแต่ถ้าเป็นสีหมึกเราก็ไล่ย้อนทางมันไปได้ ไล่น้ำมา น้ำมาแล้วก็เอาน้ำตาลเข้าไปเชื่อม แล้วก็พยายามกด อัดตรงช่วงปลายให้มันเข้มสักนิดนึงนะครับ กดให้มันเข้ม หลังจากนั้นก็มาเก็บที่ตัวขอบด้านบนมันทีนี้สีน้ำเนี่ยขอบด้านบนมันเนี่ยเราไม่ต้องไปเก็บมันเยอะ นะครับ เราปล่อยให้มัน สว่างขาวไปเลยก็ยังได้นะครับตอนเราตัดเส้นเข้าไป สีมันก็จะนวลๆอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราไล่น้ำหนักมัน ทีนี้ก็มาที่ตัวฐานเตียงเรา